กล้องวงจรปิด Jigami ผลิตด้วยมาตรฐานระดับโลก โดยโรงงานผลิตกล้องวงจรปิดอันดับหนึ่งของโลก Hikvision มาพร้อมมาตรฐานระดับสากล Jigami GMB 1012 PIR เป็นกล้องวงจรปิดแบบ ANALOG ที่มีความละเอียด 700 GV line เลนส์ขนาด1ส่วน3นิ้ว พร้อมอินฟราเรด LED ระยะไกลตั้งแต่ 10-30 เมตร เห็นภาพตอนคืนชัดแน่นอน มี sun shield สีดำที่ช่วยป้องกันแสงส่วนเกินในเวลากลางวัน ลดปัญหาภาพฟุ้งเบลอ ติดตั้งได้ง่าย ใช้งานได้ทันที และรุ่น GMD 1012 PIRP มาในรูปแบบของทรงมินิโดม ทั้งสองรุ่นติดตั้งได้ทั้งภายในและภายนอกอาคาร มีมาตรฐาน IP66 ป้องกันน้ำได้ 100%ใช้งานคู่กับเครื่องบันทึก Hikvision 7100 ซีรีส์ได้อย่างดีเยี่ยม ติดตั้งกล้องวงจรปิด Jigami ที่ร้านมินิมาร์ทแห่งหนึ่ง เก็บภาพได้มุมมองกว้างทั้งร้าน สามารถเห็นความเคลื่อนไหวต่างๆ โดยรอบได้ ภาพตอนกลางคืนสว่างชัดเจนเห็นทุกความเป็นไป ไม่พลาดแม้ภาพมืดสนิท พร้อมฟังก์ชัน P2P EZVIZ ดูและควบคุมกล้องด้วยสมาร์ทโฟนผ่าน 3G โดยไม่ต้อง forward port เพียงเปิดฟังก์ชันและสมัครบริการที่เว็บไซต์ ezviz7.com พร้อมฟังก์ชัน Zero Channel จากเครื่องบันทึก 7100 ซีรีส์จาก Hikvision ที่ทำให้เห็นภาพจาก 4 กล้องพร้อมๆกัน กินแบนด์วิดต์ต่ำ กิน Data ต่ำ และภาพ smooth ลื่นไหล รองรับตั้งแต่ 4-16 กล้อง Jigami Analog CCTV นำเข้าโดยบริษัท Digital Focus จำกัด รับประกันยาวนานถึง 2 ปี